วิตามินดี2และวิตามินดี3ทำหน้าที่เหมือนกันนะคะ แต่ที่แตกต่างกันก็คือ โค้ชวีนาช่องเคล็ดลับความรู้เรื่องสุขภาพและฟิตเนสวันนี้วีนาจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับวิตามินที่มีส่วนสำคัญกับร่างกายอย่างยิ่งนะคะ และห้ามขาดเป็นเด็ดขาดเลยค่ะ และวิตามินที่เราจะมาพูดถึงกันวันนี้ก็คือวิตามินดีนั่นเองค่ะ วิตามินดีเป็นวิตามินที่ละลายในไขมันนะคะ มีความจำเป็นอย่างยิ่งในการดูดซึมแคลเซียมนะคะ ให้ร่างกายได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอแล้วก็ช่วยในการสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง และควบคุมระบบประสาทและสมองให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนอกจากนั้นวิตามินดียังมีส่วนสำคัญที่ช่วยสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย ช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็สามารถที่จะต่อสู้กับเชื้อโรคได้ค่ะ ก่อนที่เราจะมารู้จักวิตามิน D2 และวิตามิน D3 นะคะวินาก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด subscribe ไว้เลยตอนนี้นะคะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับความรู้วิดีโอใหม่ๆอัปโหลดทุกอาทิตย์ค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะวินาก็ฝากกดไลค์ให้วินาคนหนึ่งไลค์แล้วก็แชร์ให้เพื่อนคนอื่นได้ดูด้วยค่ะ วิตามิน D2 หรือที่รู้จักกันในชื่อ ergocalciferol เป็นวิตามินที่มีแหล่งที่มาที่ได้จากพืชนะคะ หรือว่ายีสต์นะคะ หรือว่าเป็นพวกเห็ดนะคะ ส่วนวิตามิน D3 หรือที่รู้จักกันในชื่อ cholecalciferol ก็เป็นวิตามินที่มีแหล่งที่มาจากสัตว์นั่นเองค่ะ วิตามิน D2 และวิตามิน D3 ทำหน้าที่เหมือนกัน แต่ที่แตกต่างกันก็คือโครงสร้างโมเลกุล แล้วก็แหล่งที่มานั่นเองค่ะ แต่จากการศึกษาในปี 2012 และ 2016 นะคะ ก็พบว่าวิตามิน D3 นะคะสามารถที่จะเพิ่มนะคะปริมาณวิตามินในเลือดของเรานะคะ ได้ดีกว่าวิตามิน D2 ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะจากการศึกษาก็พบว่าคนที่มีผิวขาวนะคะ สามารถที่จะสังเคราะห์นะคะ หรือว่าสร้างวิตามินดีนะคะ ได้ดีกว่าคนที่มีผิวคล้ำนะคะ และคนที่มีผิวค่อนข้างเข้มนะคะ ก็จะต้องตากแดดนะคะให้นานกว่าคนที่มีผิวขาวนะคะ 3-5 เท่านะคะ เพื่อที่จะได้รับวิตามินดีที่เพียงพอค่ะ และจากการรายงานของเว็บไซต์ EJCN นะคะ ก็ได้พบว่าประชากรในแถบเอเชียนะคะ ขาดวิตามินดีเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะประเทศที่ขาดวิตามินดีเยอะที่สุดนะคะ ก็คือประเทศอินเดียนะคะ ตุนิเซีย ปากีสถาน แล้วก็อัฟกานิสถานค่ะ ยกตัวอย่างก็คือประเทศอินเดียนะคะ มีคนที่ขาดนะคะ วิตามินดีโดยประมาณนะคะ 490 ล้านคนค่ะ และนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลนะคะว่าในช่วงโรคระบาดที่ผ่านมานะคะทำไมประเทศอินเดียนะคะถึงติดเชื้อเยอะแล้วก็เสียชีวิตเยอะนั่นเองค่ะ และหลายๆคนก็ยังสงสัยนะคะว่าเราควรจะทานวิตามินดีเพิ่มนะคะ หรือว่าเราควรจะรับวิตามินดีจากแสงแดดนะคะ จริงๆแล้วแสงแดดก็คือแหล่งวิตามินดีนะคะ ธรรมชาติที่ดีที่สุดนะคะ แต่ว่าเหตุผลก็คือในบางพื้นที่นะคะ หรือว่าในบางประเทศนะคะ ก็อาจจะไม่มีแดดเพียงพอนะคะใน ช่วงฤดูกาลต่างๆค่ะแต่ว่าที่เมืองไทยของเรานะคะแสงแดดก็มีตลอดฤดูกาลนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะรับวิตามินดีได้จากแสงแดดนะคะและคำแนะนำในการรับวิตามินดีจากแสงแดดนะคะก็คือไม่ปกคลุมร่างกายด้วยเสื้อผ้านะคะแล้วก็ออกไปรับแสงแดดในตอนเช้าก่อน 10 โมงนะคะ 5-15 นาทีนะคะ 2-3 ครั้งต่ออาทิตย์นะคะถ้าเกิดคนที่ร่างกายปกติแค่นี้ก็จะสามารถที่ได้รับวิตามินดีอย่างเพียงพอแล้วค่ะหลายๆคนก็อาจจะงงนะคะว่าประเทศไทยเนี่ยแดดก็แรงนะคะแต่ว่าทำไมเราได้รับวิตามินไม่เพียงพอนะคะก็อาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อนๆใส่เสื้อผ้าคลุมนะคะแล้วก็การใช้ชีวิตหรือว่าการทำงานนะคะก็จะอยู่ในร่มตลอดดังนั้นนะคะก็อาจจะทำให้คนไทยนะคะหรือว่าชาวเอเชียนะคะขาดวิตามินดีเยอะนั่นเองค่ะถึงแม้บางคนทานวิตามินดีแบบเสริมนะคะก็ยังขาดอยู่นะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะวีน่าจะพามาดูว่าทำไมนะคะคนที่ตากแดดก็แล้วทานวิตามินเสริมแล้วก็แล้วนะคะแต่ยังขาดวิตามินอยู่ค่ะและสำหรับวิตามินดีแบบเสริมนะคะที่ในท้องตลาดที่มีจำหน่ายอยู่ตอนนี้นะคะก็คือวิตามิน D2 และวิตามิน D3 ค่ะวันนี้วิน่าก็มีตัวอย่างวิตามิน D3 นะคะมาให้เพื่อนๆดูซึ่งการรับประทานก็คือขึ้นอยู่กับอายุนะคะแล้วก็สุขภาพของเราด้วยเดี๋ยววิน่าจะใส่คำอธิบายนะคะการรับประทานแต่ละช่วงอายุนะคะไว้ใต้คำอธิบายด้านล่างนะคะเพื่อนๆก็สามารถเช็คดูได้แต่โดยส่วนใหญ่สำหรับผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพร่างกายปกตินะคะคำแนะนำในการรับประทานวิตามินเสริมก็คืออยู่ที่ 600 IU นะคะ IU ก็คือตรงนี้นะคะ IU ก็คือ International Unit จากการศึกษาบางแหล่งนะคะก็ได้กล่าวว่าไม่ควรรับประทานวิตามินดีนะคะเกินวันละ 4,000 IU นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสถาบัน NIH นะคะก็ได้กล่าวว่าถ้าได้รับวิตามินดีนะคะไม่เกิน 10,000 IU นะคะก็ถือว่าไม่อยู่ในขั้นอันตรายค่ะและสำหรับขวดนี้นะคะเขาก็มี 1,000 IU นะคะแล้วก็เขาบอกว่าให้ทานวันละ 1 เม็ดนะคะพร้อมกับอาหารนะคะซึ่งทำไมถึงต้องทานพร้อมกับอาหารคะเพราะว่าวิตามินดีนะคะเป็นวิตามินดีที่ละลายในไขมันนั่นเองนะคะเราถึงต้องทานพร้อมกับอาหารนะคะโดยเฉพาะอาหารที่มีไขมันนะคะไม่ว่าจะเป็นอะโวคาโดนะคะน้ำมันมะกอกหรือว่าไข่รวมถึงอาหารประเภทเนยนมนะคะซึ่งจะช่วยให้ร่างกายของเราสามารถดูดซึมวิตามินดีไปใช้งานได้อย่างเต็มที่ค่ะและเพื่อนๆหลายๆคนก็ยังสงสัยว่าจะทานพร้อมอาหารเนี่ยจะเป็นอาหารเช้าเที่ยงหรือเย็นนะคะคำแนะนำก็คือให้ทานตอนเช้าพร้อมกับอาหารเช้านะคะเพราะว่าจากการศึกษาบางแห่งนะคะการทานวิตามินดีในช่วงเย็นนะคะก็อาจจะมีผลกระทบนะคะเกี่ยวกับเมลาโทนินซึ่งจะทำให้เรานอนไม่หลับนั่นเองนะคะตอนนี้เพื่อนๆก็รู้แล้วนะคะว่าเพื่อนๆควรจะทานวิตามินดีเท่าไหร่นะคะ ควรจะรับจากแสงแดดหรือว่าควรจะทานแบบเสริมนะคะ แล้วก็ควรทานตอนเช้าหรือตอนเย็นนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูใครบ้างที่เสี่ยงกับการขาดวิตามินดีนะคะ แล้วทำไมทานวิตามินดีและรับแสงแดดแต่ยังขาดวิตามินดีอยู่นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าวิน่าจะนำความรู้เคล็ดลับดีๆกลับมาฝากเพื่อนๆค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ